สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ หมอเงินถามหมอความตอบ เขียนโดยทนายแก้วมนชัยจงไกรรัตนกุลนะคะ และโค้ชหนุ่มค่ะจักรพงษ์เมธพันธ์ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ Money Fitness ค่ะ เนื้อหาในเล่มนี้นะคะ เขารวบรวมมาจากคำถามและคำตอบในรายการหมอเงินถามหมอความตอบค่ะ เพื่อให้ความรู้ด้านการเงินและด้านกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ แม้เนื้อหาในเล่มนะคะ มันจะดูจริงจังค่ะ แต่ทนายแก้วและโค้ชหนุ่มเนี่ยก็เขียนออกมาได้ง่ายมากค่ะ เบาๆ แต่มีสาระครบถ้วนนะคะ กระชับตัดตรง คำถามในเล่มเนี่ยล้วนแต่เป็นคำถามจากชีวิตจริงค่ะ ในเล่มนะคะเขาแบ่งออกเป็น 5 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเรื่องของพินัยกรรมและมรดกค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องมรดกนะคะ ว่าใครควรได้หลังจากเจ้าของคนเดิมตายไปแล้ว หรือหากเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยแล้วจะได้ส่วนแบ่งมรดกหรือเปล่า รับแต่มรดกอย่างเดียวหรือต้องพ่วงหนี้สินมาด้วย ส่วนการยักยอกทรัพย์มรดกเนี่ยมันทำกันได้ยังไงวิธีไหนและเราจะป้องกันอย่างไรนะคะ อันนี้คือส่วนแรกค่ะ มาต่อกันที่ส่วนที่2นะคะ เรื่องของสินสมรสค่ะ ปัญหาเรื่องสินสมรสเนี่ยนะคะ มันจะใหญ่โตมากค่ะ ถ้าเราไม่รู้กฎหมายนะคะ เพราะมันมีหลายเคสที่ทำให้ปวดหัวอย่างเช่น ถ้าเป็นทรัพย์สินที่ซื้อร่วมกัน พอเลิกกันแล้วเนี่ยมันจะแบ่งยังไง หรือถ้าแฟนเป็นหนี้แต่งงานกันแล้วจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันจะเป็นไรไหม เราจะกลายเป็นคนที่มีหนี้สินเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ส่วนที่3ค่ะเป็นส่วนของหนี้สินและการฉ้อโกงนะคะ ในส่วนนี้ค่ะจะครอบคลุมถึงเรื่องฮิตนะคะ อย่างเช่นกล่องซูม การติดหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่ยอมจ่ายมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือกรณีที่ลูกหนี้กำลังจะโดนฟ้องนะคะ แต่เจ้าหนี้เนี่ยก็อยากได้เงินคืน มันต้องทำยังไง และถ้าเราเนี่ยมีหนี้ท่วมมากๆเลย ถูกฟ้องล้มละลายจะมีผลกระทบกับชีวิตมากขนาดไหนนะคะ ในส่วนที่4ค่ะเป็นส่วนของหนี้สินและเรื่องค้ำประกันเงินกู้ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของความเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดค่ะ ดังนั้นนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะประกันอะไรให้ใคร แล้วมันจะส่งผลอย่างไร หากคนที่เราไปค้ำประกันเนี่ยเขาเกิดมีปัญหาขึ้นมา ทนายแก้วตอบได้เคลียร์คัดชัดเจนมากค่ะ ส่วนที่5นะคะเป็นส่วนของเรื่องหมิ่นประมาทแล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ เรื่องนี้นะคะกลายเป็นเรื่องท็อปฮิตในปัจจุบันเพราะสังคมโซเชียลเนี่ยกว้างไกลไร้ขอบเขตค่ะ ในส่วนนี้ทนายแก้วก็จะมาคลายข้อสงสัยในคำถามนะคะ เช่น ถ้าถ่ายภาพติดบุคคลที่มีชื่อเสียง แบบนี้มันผิดกฎหมาย PDPA ไหม การด่าทอบนสื่อโซเชียลเนี่ยมีความผิดหรือเปล่า หรือการวิจารณ์แบบไหนที่จะทำให้เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาได้นะคะ นี่แค่ตัวอย่างเบาๆค่ะ ถือได้ว่าเป็นหนังสือกฎหมายการเงินที่อ่านแล้วได้ทั้งสาระความสนุกความฮา มีภาพการ์ตูนสีสีประกอบเพื่อเพิ่มความเข้าใจค่ะ เล่มนี้นะคะ คุณนิ้วกลมเนี่ยได้พูดถึงเอาไว้ว่าให้ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วความคิดจะค่อยๆเปลี่ยน จากที่คิดว่ารู้ไว้ก็ดี มันจะกลายมาเป็นโชคดีที่ได้รู้ค่ะ เพราะเราจะได้รู้จักระแวดระวังนะคะ ตระเตรียมวางแผนกับสิ่งที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้น การป้องกันไว้ก่อนจากการมีความรู้จึงเป็นเรื่องดีเสมอค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ